ได้30 บาท เออได้สองตัว ตัวจมแม่ก็เฮ้ยไม่กลับแล้วบ้านน่ะ จ้า
ถ้าออกล่างเองได้ลอตเตอรี่
เออจ้าจ้าแค่เนี้ยจ้า
เยอะมาก17
เฮ้ย
17 27 17
แม่ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยดูเนี่ย
เออ
พี่เรา ไหนใครถูก17บ้าง เราชนะเลิศอีกแล้ว
ชนะเลยไหลไหล
ไหนใครได้บ้างใครบ้าง
มันออกเดือนเลยเนาะวันที่ 1 เดือน 7 พอดีเลย
17 1 บอก
อืม
เมื่อกี้บอกในไลฟ์นี่ขนลุกนี่ยังไม่หายเลย
ว่าแล้วเชียว หนูจะซื้อหนูซื้อ617 517ไม่ได้ซื้อ417
ดีใจครับ
เอาวันเกิดลูกมาซื้อ
คือแบบ มันเข้าหลายงวดแล้ว
แต่ไม่ตัดตัวเลย
งวดนี้
บอกแล้วเห็นไหมแม่บอกแล้วเห็นไหมบอกเดี๋ยวเข้า
ว่าแล้ว61มันออกล่าง61มันตามหวยลาวมาบนมันต้องออก17แน่ แล้วมันมาจริงๆเกือบแตก3ตัวนะครับ ก็ดีใจกับคนที่ถูกด้วยนะครับ ขนลุกหมดเลยเนี่ยขนลุกยังไม่หายเลยเนี่ย ก็ดีใจกับคนที่ได้ด้วยนะ เนี่ย ก็ดีใจกับคนที่ถูกด้วยนะครับ
ไม่
อยากร้องแต่คือคนเยอะอายเขาแล้ว
ดีนะ
ก็ดีใจครับก็นั่นแหละคือ ใครได้ก็ดีใจด้วยผมให้517นะพี่ผมเสียดายมากผมให้5มันออก417
นะ ก็บอกว่าถ้า
ผมให้ 51ผมให้517ใครได้ผมก็ดีใจด้วยนะครับ3เม็ดเราเข้าอีกแล้วงวดนี้
517ไอ้สี่
ไหนงวดหน้าใครตามต่อบ้าง
เออถูกป่ะ
โทษทุกวันเลย
เออได้เท่าไหร่
งวดหน้าใครตามต่อบ้าง3เม็ดเลยพี่
โอ้แม่ได้30 บาท
ไหนใครตอนที่ผมไลฟ์ฮานอยผมก็บอกพี่แล้วนะว่าผมชอบ 1718ถ้ามันมา
เออ เออ
ชอบมาก1718
เออ เอาแล้วแม่ให้สองตัวขาดหนักก็มึงไม่เห็นเหรอสามหางเอง
ก็ดีใจด้วยครับ ใครถูกก็ดีใจด้วยนะ เดี๋ยว 6:30 เดี๋ยวผมมาแจกลาวนะครับ
เออ เออเออใช่ใช่โอเค
ปีแล้วมันออก 517 ปีนี้ออก417
โอเคนะครับพี่
เออ
ก็ดีใจนะครับเพราะ
เออก็ยิ่งดี
คนเยอะผมก็ไม่กล้าร้องครับ
ครับ
แต่คือมันแบบมันตื้นตันนะพี่คือแบบ
โอ้อาจารย์หญิงร้องไห้ ถูกเยอะ
ผมว่าแล้วมัน
ไม่ถูกไม่เท่าไหร่หรอก
เออ
คือ
จะดีใจใช่ไหม
คนติดตาม100,000 พี่
ใช่
แค่นี้นะครับ
ใช่คือ คนมาดูเยอะติดตามเยอะ
ครับ
คนติดตาม 100,000แล้ววันนี้มันแตกอีกแล้วครับ
เขาก็กดดัน แล้ว ทีนี้ก็ กดดัน
ถามพี่นางบุญก็นี่นางบุญถือดีดี
เขา
โอเคนะครับพี่
เออส่งให้นาเล็ก
เดี๋ยวก็ดีใจกับคนที่ถูกด้วยเดี๋ยวเจอกัน 6:20
นาเล็กบ่ได้เบิ่งแต่เพิ่นบ่ชอบสอง